ประเทศอเมริกานั้นถือว่ามีประวัติศาสตร์ที่ไม่ยาวนานนักเมื่อเทียบกับหลายประเทศ คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส เพิ่งค้นพบทวีปอเมริกาในปีค.ศ. 1492 อย่างไรก็ตามประเทศนี้มีอิทธิพลต่อโลกมาก โดยเฉพาะในด้านที่ทำให้ระบบประชาธิปไตยกลายเป็นการปกครองกระแสหลักของโลกในปัจจุบัน ทั้งนี้การปฏิวัติตั้งตัวเป็นสาธารณรัฐของอเมริกานั้น มีผลผลักดันให้ชาวฝรั่งเศส ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยนำสู่การปฏิวัติฝรั่งเศสและการที่ชาติต่างๆเปลี่ยนแปลงตนเองโดยลำดับสหรัฐอเมริกา จึงได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งประชาธิปไตยและเสรีภาพแม้พื้นฐานของชาวอเมริกัน จะมีความหลากหลายแต่ทุกคนก็อาศัยอยู่ร่วมกันโดยถือหลักความเท่าเทียมและเสรีภาพในการแสดงออกมาติดตามสงครามการปฏิวัติอเมริกาในช่วงปีค.ศ. 1775 1783 ซึ่งเป็นหลักฐานของประชาธิปไตยในอเมริกาและเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงโลกดังกล่าวแล้วหนอ นั่นเองเดิมทีนั้นทวีปอเมริกาเหนือในช่วงศตวรรษที่ 18 ถูกแบ่งเป็นอาณานิคมต่างๆมากมายตามการจัดสรรปันส่วนของมหาอำนาจ ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นสเปนที่คุมพื้นที่ในแถบฟลอริดาและพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ฝรั่งเศสคุมพื้นที่ตามแนวแม่น้ำมิสซิสซิปปีและชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกส่วนอังกฤษคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ตลอดแนวชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกที่ซึ่งต่อมาจะกลายเป็น 13 อาณานิคมหลักที่เรียกร้องการแยกตัวจากจักรวรรดิอังกฤษ ในเวลาต่อมาแต่ถึงกระนั้นบรรดาชาวอาณานิคมต่างๆมักมีอำนาจปกครองตัวเองระดับหนึ่งแต่อยู่ภายใต้การคุ้มครองโอดยจักรวรรดิหรือมหาอำนาจสะท้อนให้เห็นว่าเดิมทีมหาอำนาจในยุโรปไม่ได้เข้าควบคุมชาวอาณานิคม โดยตรงอยู่แล้ว ยกเว้นจักรวรรดิสเปนที่ค่อนข้างจะเข้มงวดในช่วงปีค.ศ. 1756 1763 ยุโรปได้เกิดความขัดแย้งใหญ่เป็นสงคราม 7 ปีซึ่งอังกฤษกับฝรั่งเศสรบกัน จากการขัดผลประโยชน์นำไปสู่การเผชิญหน้ากันไม่ว่าจะในทวีปยุโรป หรืออาณานิคมอื่นๆทั่วโลกรวมไปถึงอาณานิคมในอเมริกาด้วยสงคราม 7 ปีในสมรภูมิอเมริกาถูกเรียกว่าสงครามฝรั่งเศส และอินเดียนเพราะทั้งสองฝ่ายใช้ชาวอเมริกันพื้นเมืองที่เรียกว่าอินเดียนแดงมารบกันมาก ในท้ายที่สุดฝรั่งเศสพ่ายแพ้สงครามนำไปสู่การทำสนธิสัญญาปารีส ในปีค.ศ. 1763 ทำให้อังกฤษสามารถเข้ายึดอาณานิคมต่างๆของฝรั่งเศส และได้ครอบครองอาณานิคมเกือบทั้งหมด ในทวีปอเมริกาเหนือนั้นเองแต่ถึงแม้ว่าอังกฤษจะเป็นฝ่ายที่มีชัย และได้ครอบครองอาณานิคมในอเมริกาเหนือไว้แต่เพียงผู้เดียวทว่าสิ่งที่จักรวรรดิอังกฤษต้องเผชิญคือค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลที่เกิดจากทำสงครามทำให้รัฐบาลอังกฤษ ต้องเก็บภาษีจากอาณานิคมเพิ่มเติมโดยเริ่มจากการผ่านพระบรมราชโองการปี 1763 Royal Proclamation ที่จำกัดการขยายและตั้งถิ่นฐานเพอ มุ่งเติมทางตะวันตกของชาวอาณานิคมไม่ให้รุกล้ำถิ่นฐานของอินเดียนแดง ทั้งนี้ก็เพื่อคุมการขยายตัวของอาณานิคม ซึ่งจะง่ายต่อการตามเก็บภาษี และพระราชบัญญัติน้ำตาลปี 1764 Sugar Act ยังมีจุดหมายสำคัญเพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้ากากน้ำตาล และยังเป็นการเก็บภาษีกากน้ำตาลและสินค้าฟุ่มเฟือยเพิ่มเติมอีกด้วยพระราชบัญญัติเหล่านี้ส่งผลให้ชาวอาณานิคม เริ่มเกิดความไม่พอใจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มาก เนื่องด้วยชาวอาณานิคมไม่มีผู้แทนในรัฐสภาอังกฤษที่สามารถออกเสียงคัดค้าน การดำเนินงานของภาครัฐได้ในปีถัดมาได้มีพระราชบัญญัติเลี้ยงดูทหารปี 1765 Quartering Act ที่กำหนดให้ชาวอาณานิคมต้องจัดหาที่พักพร้อมช่วยรับภาระเลี้ยงดูทหารอังกฤษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในปีเดียวกันนั้น ก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติอากรสแตมป์ปี 1765 Stamp Act ที่กำหนดให้ทุกเอกสารภายในอาณานิคมต้องติดสแตมป์เสียภาษีไม่ว่าเอกสารนั้น จะเป็นหนังสือพิมพ์นิตยสารประกาศนียบัตรหรือแม้กระทั่งไพ่ทั้งยังมีการออกกฎหมายอื่นๆ ที่ทำให้ชาวอาณานิคมรับภาระการจ่ายภาษีมากยิ่งขึ้นชาวอาณานิคม รับภาระการจ่ายภาษีมากยิ่งขึ้นกฎหมายเหล่านี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงกับชาวอาณานิคมก่อให้เกิดการประท้วงมากมายในแต่ละพื้นที่รวมไปถึงการข่มขู่ และทำลายที่พักเจ้าหน้าที่ของอังกฤษเนื่องด้วยชาวอาณานิคมถือว่าการออกกฎหมายเหล่านี้เป็นการละเมิดสิทธิและขูดรีด โดยตรงก่อนที่จะมีการรวมตัวโดยผู้แทนจาก9อาณานิคมที่เมืองนิวยอร์กเพื่อยื่นฎีกาให้ยกเลิกกฎหมายดังกล่าว พร้อมมีมติร่วมกันในการให้อาณานิคมแต่ละแห่งมีสิทธิ์ ในการจัดเก็บภาษีด้วยตัวเองความตึงเครียดที่ก่อตัวขอ ขึ้นมาทำให้รัฐบาลอังกฤษยอมประกาศยกเลิกพระราชบัญญัติอากรสแตมป์ในปี 1766 เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดแต่ถึงกระนั้นอังกฤษก็ยังได้ออกพระราชบัญญัติว่าด้วยคำประกาศ Declaratory Act เพื่อแสดงประกาศว่ารัฐบาลอังกฤษนั้นมีอำนาจสมบูรณ์ชอบธรรมเหนือดินแดนอาณานิคมจากนั้นอังกฤษ ยังปกครองโดยโจทย์ที่ว่าจะเก็บภาษีอย่างไรไม่ให้คนโกรธมากเกินไปซึ่งออกมาเป็นการแกล้งเลิกเก็บภาษีบางอย่างแต่เปลี่ยนไปเก็บภาษีอาอย่างอื่นแทนเป็นเช่นนี้หลายปีทำให้ชาวอาณานิคมรู้สึกเจ็บแค้นที่ถูกรัฐบาลหลอกตบหัวแล้วลูบหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะต่อรองอะไรก็ทำได้ยากณจุดนี้ชาวอาณานิคม เริ่มรวมตัวอย่างหลวมๆ เพื่อประกาศอิสรภาพโดยมีกลุ่มเคลื่อนไหวสำคัญอย่างเช่นกลุ่มบุตรชายแห่งอิสรภาพ Sons of Liberty ที่สนับสนุนการคว่ำบาตรสินค้านำเข้าจากอังกฤษในปีค.ศ. 1770 ต่อมารัฐสภาอังกฤษได้ทำการ ทั้งงบปลอบทั้งขู่โดยผ่อนปรนให้ยกเลิกการเก็บภาษีหลายอย่างแต่ยังเก็บภาษีนำเข้าใบชาเป็นนอของสำคัญเพราะคนในวัฒนธรรมอังกฤษมักดื่มชาทุกวัน ขณะเดียวกันก็กองทหาร 4,000 นายเข้าประจำการที่เมืองบอสตันอย่างไรก็ตามได้เกิดเหตุมีม็อบที่ประท้วงหน้าสำนักงานศุลกากรตะโกนท้าทายทหารรักษาการให้ยิงใส่ตัวเองว่าแน่จริงก็ยิงเลย พร้อมขว้างปาของใส่ ในที่สุดมีทหารคนหนึ่งถูกขว้างของใส่จนปืนร่วงเขาทนไม่ไหวพอเก็บปืนได้ก็ยิงเข้าใส่ฝูงชนกระสุนนัดนี้ทำให้เกิดการจลาจลมีผู้เสียชีวิต 5 คนจนถูกเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการสังหารหมู่ในบอสตัน Boston Massacre การสังหารหมู่บอสตันกลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้ความไม่พอใจของชาวอาณานิคมระเบิดออกมาในที่สุดนั่นเอง